ลิเวอร์พูลวางตัวเลขข้อเสนอแรกน้อยกว่าที่คิดจนอาจโดนคู่แข่งตัวฉกาจปาดหน้าแย่งเป้าหมายรายที่ 3 ลิเวอร์พูลเอโคสื่อท้องถิ่นชื่อดัง และฟิชาเคสสื่อจากสเปนรายงานว่าลิเวอร์พูลทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังยื่นข้อเสนอแรกแค่ 25 ล้านปอนด์ 1,100 ล้านบาทให้กับเซาแธมป์ตันเพื่อคว้าโรเมโอลาเวียกองกลางตัวรับที่เป็นเป้าหมายเสริมทัพรายที่ 3 ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซโบสไลรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลมีการติดต่อกับโรเมโอลาเวียวัย 19 ปีไปแล้วหลังจากเซาแธมป์ตันตกชั้นลงไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งหงส์แดงต้องการปิดดีลนี้ด้วยค่าตัวในระดับ 25 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามข้อเสนอดังกล่าวยังต่ำกว่าค่าตัวที่นักบุญตั้งไว้สูงถึง 45-50 ล้านปอนด์ 1,980-2,200 ล้านบาท นอกจากนี้ลิเวอร์พูลอาจโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งตัวฉกาจร่วมศึกพรีเมียร์ลีกแย่งตัวโรเมโอลาเวียไปแทนเนื่องจากเรือใบสีฟ้ากำลังมองหามิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังจากพลาดการคว้าตัวดีแคนไรไปให้กับอาร์เซนอล ขณะเดียวกันแมนซิตี้ยังมีภาษีดีกว่าลิเวอร์พูลเนื่องจากมีออปชั่นซื้อคืนจากเซาท์แฮมป์ตันด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ 1,760 ล้านบาทซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ทำไว้ในตอนที่ปล่อยให้เมื่อปี 2022